พร้อมไหม
ขออนุญาตถามเองเลยนะฮะจากสำนักข่าว
อ่าถาม
TheViralHits นะคะ
เวลาที่จะถามอะไรคะ
จะ ถามพี่ออฟว่า ทำไมถึงปังขนาดนี้เนี่ย
อ่า
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอเทคนิคความปังของดูมันดิหน่อยครับว่าแบบว่าทำอะไรถึงปัง
อันนี้อันนี้อันนี้ถามแล้วใช่ไหม
อันนี้จริงจังยัง
เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้ว
ใช่ไหมอย่าอย่าตกใจ
ยัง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 รอเล่นรอเล่นรอเล่น
โอเคเริ่มนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เนี่ยพร้อมแล้วไป
เรา
พร้อมยังลูกพร้อม
ค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะมา
ครับ ครับ
มีที่เข้าชิงรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงคะรางวัลอะไรคะ
ก็มีรางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมของข้ามฟ้าเคียงเธอครับ แล้วก็เอ่อผู้จัดเอ่อที่ผลิตซีรีส์ยอดเยี่ยมของปีนี้อะไรอย่างนี้
ว้าวอุ้ยก็เรียกว่าสมมงอยู่
ครับ
เพราะว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรมากข้ามฟ้า
สมสมใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ พอแบบว่าเข้าฟ้าได้แบบเข้าชิงตรงนี้แล้วค่ะที่ยอดเยี่ยมเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีใจนะครับที่แบบว่าคนเห็นแบบคุณค่าในสิ่งที่แบบเราได้สร้างอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างข้ามฟ้าเคียงเธอเองอย่างที่ทุกคนได้รู้ว่าแบบโอ้โหเราก็ลงทุนเยอะมากแล้วก็ตั้งใจแบบอยากจะเขาเรียกว่ายกระดับ production ของของค่ายเราอะไรเงี้ยอืมแล้วก็เห็นเออเห็นเห็นทุกคนให้ให้คุณค่ากับมันก็ดีใจครับ
อ่าฮะจริงๆแล้วตัวข้ามฟ้าเองเนี่ยก็ก็เรียกว่าพอคนพูดถึงอาจจะนึกถึงแบบว่าความสวยงามความแบบฉากความอะไรที่ลงทุนมากเลยพี่ออฟจะมีอะไรแบบอย่างนี้อีกไหมที่
ครับ ครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่
ก็ก็จริงๆก็ผมว่าปีนี้แบบทุกเรื่องที่ทำออกมาเราก็แบบเขาเรียกว่าไงก็จัดเต็มใน ในในทุกๆด้านในซีรีส์นั้นที่เราแบบจะเล่านะครับก็คิดว่ายังไงใน ในโอกาสหน้าๆเราก็คงต่อยอดทุกเรื่องใช่เต็มที่ทุกเรื่องเพราะว่าผมว่าทุกเรื่องก็เป็นสิ่งที่สำคัญหมดของค่ายเราอย่างเงี้ยครับ
เต็มที่ทุกเรื่องอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งของข้ามฟ้าที่คนแบบว่าไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ เอ็ม ซี นิว
ใช
เรียกว่าเรื่องนี้คืออื้อหือ
่ สุดๆแหละ เพราะว่า
ที่สุดแล้ว
เราดูเองเรายังรู้สึกเลยว่าเออเนาะมันไม่แปลกใจว่าทำไมแบบแฟนคลับเขาเยอะขนาดนี้เพราะว่า เรากำกับเองอะเราจะรู้ทุก process อะแล้วเราขนาดเราตัดต่อออกมาแบบเราดูเขาในในหน้ามอนิเตอร์แล้วอะพอตัดต่อออกมามันมันก็ยิ่งแบบทวีคูณขึ้นไปอีกอืมก็ตอนตอนดู
อ่า
อี พี จบยังพูดคุยกับทุกคนในทีมงานเลยว่าเออเนาะน้องเขาแบบเคมีดีกันจริงๆแล้วก็แบบเล่นส่งให้กันดีมากเลย
ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ขึ้นหิ้งของซีนิวได้เลย
ได้เลยได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็คือที่พี่ออฟพูดก็อาจจะมีมิน้องมินิซีรีส์อะไรอย่างนี้คือยังไงดีคะ
ครับ <coughs> ก็ตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกับน้องๆอยู่ว่าเอออยากจะแนวไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นมินิซีรีส์เนาะเราก็รู้สึกว่าเอออยากทำให้แฟนๆแบบหายคิดถึงก่อนที่จะไปเจอแบบจัดเต็มในมนต์รักอีกรอบนึงเนี่ยครับอืม
อ่า
ก็กำลังคุยหาแกนหาช่องที่เรารู้สึกว่าเออมันจะดูแบบแตกต่างกับสิ่งที่น้องเคยเล่น
ก็แสดงว่ามีโอกาสได้ดูแน่ๆอ่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือพี่พี่ออฟมองว่าภาพอะมันจะเป็นหมายถึงว่าคู่คู่นี้เนาะเขาก็เล่นกันมาหลายเรื่องแล้วพี่ออฟมองว่าการวางภาพของสองคนเนี้ยตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ได้ดูแน่ๆคือที่เท่าที่คุยกับน้องนะครับน้องเขารู้สึกว่าเอออยากเล่นบทบาทอะไรที่มันดูแตกต่างจากเดิมโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พยายามดูอยู่เออหรือเราจะมาชองดราม่าหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวลองมาดูกันคือตอนนี้คิดว่าเรื่องของบทบาทอะสำคัญที่สุดเพราะว่าก็อยากให้น้องเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเรื่องครับผม
อ่า แต่ว่าอย่างปีนี้นี่คือนุนิวก็เรียกว่าปล่อยความเซอร์ไพรส์
ใช
มาตล่อดเลยอย่างที่แบบไปเกาหลีค่ะพี่ออฟยังไงคะ
ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบเออทางเราคุยคุยกับเกาหลีมาสักพักแล้วแล้วก็ เอ่อร่วมเขาเรียกว่าไงครับร่วมกันช่วยกันคิดแล้วก็ร่วมกันลงทุนกันออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่จะไปเดบิวต์ที่เกาหลีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องมีเงินหรือมี connection คือตัวน้องเองก็ต้องมีโปรไฟล์ที่แบบเพียบพร้อมด้วยซึ่งเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
work กับทางเกาหลีตลอดจนกระทั่งแบบเกาหลีตอบรับมาว่าโอเคเขาพร้อมที่จะดีลด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ feedback คือแบบดีมากเพราะว่าไม่ใช่แค่แบบแฟนคลับเรียกว่าคนในวงการก็โอ้โห่
ครับ ใช
พูดถึงแบบ
ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่แบบเออเห็นแบบเด็กไทยที่มีคุณภาพแบบได้ไปส่งออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจทางเกาหลีเขาก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นนะกับศิลปินอย่างล่าสุดที่เราไปไปร่วม collab ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทางสื่อเกาหลีเขาก็เขาก็ตกใจว่าเฮ้ยแบบกลายเป็นว่ายอดวิวของน้องอะใน ไอ จี ช่องนั้นอะมันเป็นระดับต้นๆกับของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็รู้สึกว่าเออในโอกาสหน้าๆปีหน้าอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาอะไรเงี้ยร่วมกันก็อาจจะแบบสามารถที่จะต่อยอดไปได้อีก
แต่เหมือนเหมือนที่เราแบบพยายามให้เห็นความแตกต่างของนิวที่ผู้แข่งชาติกับการไปที่นู่นด้วย
ครับ ใช่
อันนี้ยังไงคะ
ใช่ครับ ก็คุยกับทางเกาหลีแหละครับคือเขาก็เขาก็ให้แนวทางและความคิดเห็นขึ้นมาว่าเอออยากให้หนูนิวมีการเปลี่ยนลุคยังไงโทนเสียงแบบไหนเราก็หารือร่วมกันเราก็เห็นด้วยเราก็รู้สึกว่าเออก็อยากให้ทุกคนเห็นอีกมุมมองหนึ่งของน้องที่เกาหลีแล้วคือทีมทีมงานเกาหลีน่ารักมากคือปกติทำงานเกาหลีจะยากนิดนึงแต่รอบเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะคุยกันลงตัวในส่วนของการที่จะแบบออกความคิดเห็นว่าแบบโอเค คุณออกความคิดเห็นแบบนี้มาเรา ส่งต่อกลับไปแล้วก็หาตรงกลางด้วยกันอีก
ต่อกันได้ ดูแบบเหมือนใครๆทำงานกับนิวก็จะเอ็นดู
เอ็นด
มูากพี่อ๊อฟ
เขาก็โดนตกกัน
เออแต่อยู่ที่นู่นก็เป็นออปป้าเป็นเฮียนิว
เป็นเฮียนิว
เป็นยังไงบ้างคะเห็น
ทางเกาหลีเขาชอบลุคนี้ของ
ชอบชอบลุคนี้
ชอบเป็นให้น้องเป็นเฮียนิว
อ่าแต่ก็มันมาเห็นแบบความแตกต่างได้ชัดเพราะว่าล่าสุดที่ไปขึ้น
ใช่ ใช่
magazine ก็โอ้โห
หล่อเลย
หล่อเลย
เราเป็นพี่นิวเฮียนิวครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างพอเห็นลูกอย่างนี้แล้ว
ก็อึ้งนะก็รู้สึกว่าเออเนาะก็ทีมเกาหลีเขาก็คือทีมเกาหลีจริงๆอ่ะเขาทำได้ออกมาได้อย่างแบบเราเห็นเราก็รู้สึกว้าวแบบเราเห็นน้องถ่ายรูปมาเยอะมากอ่ะแต่ว่าเซตนี้เป็นเซตที่เราแบบเฮ้ยมันมันจึ้งจังอะไรเงี้ยน้องเองก็ชอบครับ
อ่าฮะ แต่ว่ามันมีเรื่องเอ่อเรื่องแบบที่ผ่านมา showcase เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ ครับ ก็อันเนี้ยเราอะควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของทางเกาหลีว่าเออมันมีการแบบทำผิดกฎอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็โอเคคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวเรา แบบ คุยกับน้องด้วยน้องก็เห็นพ้องต้องกันหมดว่าโอเคนั้นเราเดี๋ยวเรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
คือพี่ออฟเลยพี่ออฟจ่ายเลย
ก็ ก็ใช่ครับ
โอ้
ใช่แต่ว่าก็ลงแข่งกับนุนิวนะครับก็คือก็คือคุยกันว่าโอเคนะเราก็
อ๋อกับน้องด้วย
คืน แบบว่าเขาเรียกคืนความสุขให้แฟนคลับแล้วกันถ้าเกิดเราจะยกเลิกไปเลยมันก็คงแบบโหดร้ายเกินไป
คงเออเสียใจด้วย
ก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรรู้สึกว่าเป็นก้าวแรกที่ดีของของน้องที่เกาหลีด้วยครับอย่างน้อยแบบคนที่เขาแบบเออไม่มีแบบไม่มีไม่มีแบบว่า กำลังทรัพย์มากพออย่างน้อยเขาก็มาแชร์มาดูเนาะ
ก็ได้มาด้วย ก็เรียกว่ากับพี่ออฟกับนิวก็คือส่งความสุขให้เป็นแฟน
ใช่ครับทีมเกาหลีด้วยครับก็ช่วยๆกันครับผม
นะอ่ะนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคอนคู่
ครับผม
ยังไงบ้างคะความแบบโอ้หายไปสองปีใช่ไหมคะคอนครั้งที่หนึ่ง่ของซีนิว
ก็ ใช คอนที่หนึ่งมาตรงนี้ก็ก็ คิดว่า สมการรอคอยเลยเพราะว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากเห็นว่าแบบน้องๆจะเอาอะไรมาเสิร์ฟบ้างคือเราเห็นแล้วว่าน้องหูซ้อมกันหนักหน่วงมากช่วงนี้คืองานอะไรมาน้องแบบขอไม่รับนะครับอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นที่รับไปแล้วล่วงหน้าที่แบบโอเคอันนั้นแบบน้องน้องตัดสินใจว่าโอเคน้องอยากทำอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้แบบมีอะไรมาน้องก็จะแบบว่าเอออยากซ้อมเพราะว่าอยากทำให้แฟนๆภูมิใจในแบบสิ่งที่เขาแบบกำลังแบบ
อ่า อ่า
ซุ่มซ้อมอยู่คอนเสิร์ต
แต่ความทุ่มทุนสร้างของพี่ออฟ
ก็สุด
ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ๆก็สำหรับสำหรับส่วนตัวก็คือมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
โอ้โห
ซึ่ง
แต่พูดอย่างนี้ทุกครั้งนะ
ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าพูดตรงๆคือคืองานนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แสวงหาผลกำไรหรืออะไรเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการที่อยากจะต่อยอดความสามารถน้องด้วยแล้วก็แบบคืนกำไรให้แฟนคลับด้วยครับเพราะว่าลงทุนหนักมากจริงๆแล้วก็ทำรอบเดียวเลย
มันจะเป็นกราฟอย่างเงี้ย ใช
อืมนุ่น่นิวบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ที่ต้องทำเยอะมาก
ใช่ครับคือ
ตอนลงสลิงต้องมีขึ้นไหมคะรอบนี้
อาจต้องรอลุ้นว่ามี
อ่
อ่
ไหมแต่ว่าก็มี
า
า
เซอร์ไพรส์เยอะแล้วก็ list เพลงค่อนข้างที่จะแบบสนุกแล้วก็แล้วก็แตกต่างจากที่เคยเห็น
อ่าก็เรียกว่าจัดเต็มอีกแล้ว
จัดเต็มจัดเต็มเลยจัดเต็มตนจนแบบมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราทำอะไรอีกดีนะ รอบหน้าๆเนี่ยหรือเราเล่นทุกอย่างแล้ว
แสดงว่านี่คือสิ่งที่อยากทำของทั้งน้องทั้งพี่ออฟเองก็คืออยู่ในนี้เลย
ครับ ใช่ครับเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วก็ ลุ้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
อ่าอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแค่คอนเนาะปีนี้พี่ออฟก็จัดใหญ่หลายเรื่องอย่างเขมจิรา
ครับ ครับผมเขมจิราต้องรอด
งานบุญ
พี่ออฟมันปังแบบระเบิดเหมือนกันเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ ก็ดีใจครับกับกระแสที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆเราทำซีรีส์ทุกเรื่องแล้วก็คาดหวังลึกๆแหละว่าจะมีคนแบบดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เรื่องนี้ก็ค่อนข้างแบบเออเกินความคาดหมายเหมือนกันกับกับกระแสที่ได้รับมาเนี่ยก็ดีใจแทนทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนครับผม
ตอนนี้มันเข้าไปถึงเขาเรียกว่าทุกกลุ่มเป้าหมายเลยมันไม่ใช่แค่กลุ่มวายอย่างเดียวแล้วมันไปทุกกลุ่มเป้าห่มายเป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
อ่า ใช
คือมันมันตีมันตีแตกตลาดมาก
ก็ ครับก็ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆทุกๆเรื่องอ่ะเราก็เราก็ เราก็พยายามเนาะอยากให้คนดูเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างเขมจิราที่ทุกคนเห็นว่าเออแบบมันทุกกลุ่มอะคิดว่าอาจจะต้องยกเครดิตให้กับทางนิยายด้วย เพราะว่าเขาเขียนมาดีมากๆ แล้วก็แฟนนิยายก็เยอะมากๆด้วยครับ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราก็ทำการบ้านมาพอสมควรกับนิยายว่าแบบโอเค มีจุดไหนที่เราจะแบบต่อเติม ให้คนเข้าใจมากขึ้น หรือจุดไหนที่เราแบบว่าจะแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะปรับเปลี่ยนให้แบบมันมีอรรถรสมากขึ้นแล้วเราก็คุยกับนักเขียนกันตลอดว่าแบบโอเคขอปรับตรงนี้หน่อยนะได้ไหมซึ่งนักเขียนก็น่ารักมาก ซึ่งดีใจเพราะว่าวันก่อนเหมือนเก่งก็เล่าให้ฟังเหมือนแบบ เดินอยู่กับน้ำปิงแล้วเหมือนแบบมีคนงานก่อสร้างกำลังแบบก่อสร้างอยู่อยู่ดีก็วิ่งมากูขอถ่าย
อ่า อุ้ยจริงอ่
อ่
รูป
ะ
ซึ่งน้องก็ตกใจเพราะว่าน้องบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่คิดว่าแบบคนคน
า
จะไปทุก
จะจำได
คนงานจะจะ
ที่ทุกทั่วขนาด
้
ดู เพราะว่าเขาก็แบบเนาะเขาก็ทำงานกันหนักหน่วงเขาจะดูได้ไงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออแฟนผม
นี้อะไรเงี้ย
แบบว่าชอบพ่อครูมากเลยครับเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพราะตอนนี้คือพ่อครูอย่างเดียวแล้วพ่อครูน้องเขต
ใช่ก็เออดีใจแทนน้องว่าเออ ก็คงแบบไปทุกกลุ่มจริงๆ อย่างผมเองผมแบบไปเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยเออก็มีคนทักอะไรเงี้ย
ทักแล้ว
ทักอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่น้องในวงการก็ใช่ย่อยก็ข้างเหมือนกัน
ใช
ล่าสุดที่แท็กก็คือข้างสุดเลย
่ เห็นว่า
ได้ได้ดู react ไหมคะ
ยังยังไม่ได้ดูครับ แต่ว่าเห็นที่เขาโพสต์ใน
เนี่ย
Facebook ครับ
เขายังไงบ้างคะเร็วเล่าเร็วพี่อ๊อฟยังไม่ได้ดู
เขาข้างมากเลยนะพี่พี่อ๋อเขาข้างมากเลยข้างพ่อครูสุดๆเลย
นั่นแหละครับ ครับ
พี่น้องในวงการ feedback มายังไงบ้าง
ก็เอ่อถ้าที่รู้จักมาทุกคนก็จะแบบว่า เออแบบ congratulation ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอใครก็จะบอกเออยินดีด้วยนะที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะ ปีนี้ดูมันดิอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่แค่เขมจิราด้วยหมายถึงว่าแบบหลายๆเรื่องในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ได้ยินแล้วก็ภูมิใจอย่างล่าสุดไปที่เป็นเดินแบบของของ Tissue Thailand ก็โอ้ก็ภูมิใจว่าแบบ
อ่า วันนี้แบบเลิศมากนะพี่ออฟเป็นคอลเลกชัน
เออเขมจิราคือแบบ
คือเอาของเราไปเป็นเขาเรียกว่า
พิเศษ
ใช
ไป inspire เลย
่ ใช่แล้วก็เออดีใจแล้วก็รู้สึก ขอบคุณกับโอกาสนี้ที่ได้มาอะไรเงี้ย
แต่ว่า Zomvivor
ครับผม
มาแล้วมาแล้วอยากจะพูดวันนี้เลยไหมคะว่าจะกาล่าวันไหนประกาศหรือยัง
มาแล้วครับผม เก้ากาล่าเดี๋ยวก็ประกาศแล้วทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวน่าจะประกาศในเร็วๆนี้แต่มันก็ชุลมุนนิดนึงเพราะว่าการทำงานของ Zomvivor อ่ะเอ่อมันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างแบบละเอียด แล้วก็ยากนิดนึง เพราะว่าเราเราเป็นครั้งแรกด้วยที่เราร่วมงานกับทางแบบ Netflix นะครับก็
อ่า
ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้กำลังใจกับ
อ่ะอยู่ก็เช้า
โปรเจกต์ Zomvivor มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีงานกาล่าเกิดขึ้นมาครับครับ จริงๆก็บอกวันได้แหละวันที่ สามสิบ นี้ก็จะมีงานกาล่า
อ่าสามสิบนะคะ
spoil ได้ spoil ได้ฝากเรียนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาร่วมดูพร้อมกันอะไรนะครับ อ๋อเข้าเองนะครับตอนนี้ เพราะว่าเอาจริงๆน้องๆก็คือ spoil แทบทุกอย่างแล้ว
spoil ได้ทุกอย่างแล้ว
เราก็ชิง spoil ก่อนดีกว่า
นี่ไงวันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่ออฟเป็นคน spoil หลักใหญ่มาก
จริงๆไม่อยาก spoil นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่พูดอ่ะน้องก็พูดอยู่ดี พูดก็ได้
เออเออ
โอเค
โอเคค่ะ insert
ขอบคุณ
ครับ
คร
ค่ะพี่
ก็
ับ
ออฟ
เรียนเชิญแบบพี่ๆสื่อทุกคนแล้วก็แบบแฟนคลับทุกคนมาดู Zomvivor ด้วยนะครับ ก็ สามสิบ นี้ก็มีงานกาล่าแล้วก็ สามสิบเอ็ดตุลาก็จะฉายทาง Netflix นะครับ on air เจ็ดตอนรวดเลย
โอ้
เออ โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ปิดท้ายได้
ครับ
ค่
สวยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ